ติดตั้งกล่องอัพเกรดรีโมทนะครับ เพิ่มเสียงสัญญาณเวลาล็อกและคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ ก็จะมีเสียงหนึ่งครั้งนะครับ สั่งคลายล็อกก็จะมีเสียงสองครั้งนะครับ ตัวนี้จะมีระบบในกรณีที่เราสตาร์ทรถนะครับ แล้วเราขับไปถึงในที่หมายนะครับ ดับเครื่องนะครับ ลงจากรถนะครับ หลังจาก สิบห้า วิจะมีเสียงร้องเตือนด้วยนะครับ ว่าเราลืมล็อกรถนะครับ ครับ เป็นเสียงเตือนว่าเรายังไม่ได้ล็อกรถนะครับ เป็นแค่เตือนเฉยๆนะครับ แต่รถไม่ได้ล็อกนะครับ ก็ยังเปิดได้นะครับ หลังจากเรากดล็อกไประบบก็ทำงานปกตินะครับ หลังจากที่เรากดคลายล็อกไปแล้ว ถ้าเราไม่เปิดประตูนะครับ รถก็จะล็อกกลับเองนะครับ พร้อมเสียงสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นชุดอัปเกรดที่ทำงานร่วมกับรีโมทเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวรีโมทนะครับ ประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ รถจะล็อกกลับเองครับ สังเกตว่ารถล็อกกลับเองนะครับ ชุดอัปเกรด HYUNDAI H วัน นะครับ ร้านช่างกล้าครับ